งอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับผมอยากไปอยู่ค่ะมาเด้อค่ะผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อเบิ้งพี่น้องเบิ้งศาสตร์อยากให้มางานกาชาด101ครับปีหน้าเพิ่นไพบุญหมอลำ10 วัน 10 คืนขอให้เขารอบเด้อขอให้เขารอบพี่น้องโหวตเอาเด้อพี่น้อง โหวตเอาแน่พี่น้องหมอลำเสียงวิหกนพศกรนะครับผมเอ็นดูลูกๆได้พี่น้องเด้อแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมเอาพี่น้องพาพี่น้องไปเบื้องหลังห่านก่อน ตอนนี้ลูกๆศิลปินแดนเซอร์เขากำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้องกำลังขึ้นหน้าขึ้นตาอยู่ครับผม กำลังขึ้นหน้าขึ้นตาอยู่เด้อพี่น้อง ดีใจน้ำเสียงวิหกจ้า เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจเต็มหน้าเวทีทุกงานเลยขอบพระคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกๆคิวงานสถานที่นะครับผมขอบพระคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบอลครับผมที่เดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรงานหน่อยงานใหญ่เต็มอาญะอยู่พี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งรอไปวันที่1 มีนาค่ะเจอกันนะครับผมทุกคนดูบริเวณด้านหน้าเวที ผู้นำพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง ไม่ใช่ AI นะทุกคน
เสียงจากเวทีทำการแสดงสด
แชร์แล้วดังๆปังๆรวยๆขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณหลายพี่น้อง
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยเด้อ
พระเถรานุเถระ
มือมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย
พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปภายในอารามตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับ
เมื่อคืนมาคนหลายแล้วมื่อนี้แห้งหลายเก่าๆ
พี่น้องครับ
มื่อนี้คนหลายเก่าๆพี่น้องคนหลายหลาย
กราบสวัสดีทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้นำชุมชน
ผู้ว่าตำรวจรอผู้ว่าตำรวจรออีหลี
ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อยากได้ผัวเลยเดี๋ยวนี้ ส่งกำลังใจไปแทนนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆครับผมนี่
พ่อค้าคหบดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
ผู้ว่าตำรวจมาแล้ว
พี่น้องจากหลายๆสถานที่ครับจากหลายๆหมู่บ้านที่เดินทางมาในมื้อนี้ครับ
ดีใจคนหลายเสียงหกปังๆจ้า ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ถือว่า
มื้อนี้ร้านค้าร้านขายกระไรพี่น้องมื้อคืนนี้อยู่ปักธงชัยครับผมมื้อคืนอยู่ปักธงชัยเดินทางมาฮอดนี่ก็500กิโลบ่ได้พี่น้องครับผม คืนนี้เสียงหกปังๆเด้อจ้าขอบพระคุณมากครับผมนี่พี่น้องเฮากำลังเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเวทีผมมีคิวมามุกดาหารบอกลูกอันมุกดาหารตอนนี้กำลังจอบอยู่พี่น้องกำลังอันตอนแรกอัน เมื่อวานนี่ว่ากันนางบอกคนจะบอกเออเข้าไปแสดงมุกดาหารไปเนาะเนาะแต่ว่ากันยังบ่เห็นอยู่พี่น้องพี่น้องเอ็นดูนะเด้ออยากไปแสดงมุกดาหารอยากไปทุกจังหวัดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องครับผม ติดต่อได้เลยนะครับผมงานหน่อยงานใหญ่ไปเมื่อพี่น้องนี่บรรยากาศด้านหลังเวทีข้างในนะอีพาวกำลังแต่งหน้านะครับทุกคน แล้วก็ นี่ท่านนี่ได้ยังเนาะนี่ท่านนี่ได้ยังกินเนาะนี่
จ้านี่กับข้าวคั่วจ้า
ก็เอาขั้วได้ยังนั่นน่ะ
อีหยังเอิ้นอีหยังบุ
อีหยังนี่ก็เอาขั้ว
ไก่ใส่สินใส่กะทิเอิ้นอีหยังบุ สปาเกตตี้คาโบนาร่า
<laughs> อีหยังก่อ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
โอ้ซื้ออินเตอร์เนาะ คนเยอะมากคนเยอะมากจริงครับคุณแม่วันที่6เจอกันค่ะลูกปลื้มใจน้ำลูกเสียงของคนหลายค่ะคนหลายพี่น้องขอบพระคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้เจอกันนะครับผมเจอกันจ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากทุกคนก๋วยเตี๋ยวข้างเวทีคืออร่อยมากทุกคน รอดู20 กุมภาพันธ์บึงกาฬจ้าเจอกันบึงกาฬนะคะผมแม่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มครับผมสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีนะคะผมสวัสดีพี่น้องเด้อเดี๋ยวพามาเยี่ยมยามถามข่าวก่อนพี่น้องด้านหลังเวทีลูกๆศิลปินในเสือเฮาแต่งหน้าแต่งตาไปเนาะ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  มาจอบเบิงจอบซ้อมกันนะ จอบเบิ้งก็นะจอบเบิ้งก็นะ เดี๋ยวเขาไปหาเขาสิไปหาเขาสิยางหาเลาะทักทายดูลูกเขาก่อนอันนี้ไปเต้นร่วมได้พี่น้องเต้นรวมพี่ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนเสียงหูปังปังจ้าขอบพระคุณนะคะผมเฮียรังนี่เฮ็ดอย่างน้อยเฮียรังนี่ เงารถ เงารถอยู่พี่น้องมือนี้เงารถเงาหยดฟะสันเงารถอีหลีพี่น้องมือเขาเดินทางไกลพี่น้อง700โล หลงทาง <laughs> มื้อนี้อยู่ไกล แรงรอ14อยู่สปป.ลาวเจอกันครับ นี่สวัสดีจ้าบาเบิร์ด20 กุมภาพันธ์แสดงที่วัดเหนือบึงกาฬใช่ไหมคะเจอกันนะครับผมมีกลุ่มปิดวันนี้หรือมืออื่นจ้าป้างงสวัสดีป้าจ๋าด้วยนะคะผมพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้มีกลุ่มปิดนะคะผมมืออื่นมีกลุ่มปิดครับผมแต่ว่าตอนนี้เปิดขายบัตรจองตั๋วแล้วเรียบร้อยพี่น้องสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับเด้อบัตรราคา129 บาทนะครับผมเจอกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้บาเบิร์ดพิมพ์ผิดไหมแม่ บาเบิร์ดอันพิมพ์หนาอะไรผิดบอพี่น้องพิมพ์ว่าอะไรพรุ่งนี้หรือวันพรุ่งนี้ทุกคน บาเบิร์ดเริ่มสับสนแล้วมื้อนี้จังน้อยพี่น้องเหงารถครับผมเดินทางไกลแห้งพี่น้อง อ๋อเต้นนี่เฮ็ดหยังเนาะเต้นนี่นางเอกหน่อยเขากำลังกินข้าวอ๋อทางบุญเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้อง แซ่บบ่จ้าแซ่บบ่จ้าทางบุญ เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อน จ้ะ พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปจอบเบิ่งไทยเฮียนนี่เพิ่นกินข้าวอยู่พี่น้อง แม่พูดได้แม่ไปได้บ่นี่ นี่มาเบิ่งไทยเฮียนนี่เพิ่นกินข้าวพี่น้อง สวัสดีค่ะนี่ ได้อะไรกินนะคะทางนี้ มีหลายอย่างเลยอาหารญี่ปุ่นก็มีด้วย อ๋อคุณยายฝากค่าอาหารมาให้
ความรัก
เดือนแห่งความรัก
เซอร์ไพรส์น้ำตาสิไหล
น้ำตาเสียไหลเฮ้อเกิดยังคืนปัญญา
โอ้ยหลานว่าจังสิล่ะ
ว่าแล้วลานางได้ละ
เดือนแห่งความรักสิซื้อยังไงซองเขาเนาะบ่ได้
<laughs>
ไม่กอด
เดือนนี้ก็มาเสียงสองเถ่าปะนะ
เออบอก
ว้ายสื่อบ้านปลอมปะนะ
ใช่
อ่า
ตาย่องดังดี
อ่า
หลาน ปกติเป็นความรัก
อ่า
สาว
อ่า
ไอ้สองเขา
เสื้อสองเถ่า
แม่น
เออ
ป้าสุก็เลยบอกว่า
เออ
คือเครื่องตัวฟัง
<laughs>
ดีใจว่าข้างที่แอนสมิง
เลิศเลิศ เลิศมากเลยลูกสาวเลิศมาก เลิศมากเดือนแห่งความรักมอบความรักให้แม่แม่กันนะลูกเนาะ มอบความรักผู้เฒ่าติลูกแขวปลอมกับหูฟังติลูก <laughs>
สดชื่นกระปี้กระเป๋าสดใสแข็งแรงนะครับผมพี่น้องฟังเป็นระบาดจากเป็นกองหลังกองเอา
นี่พี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีเดือนแห่งความรักด้วยบ้าเบิร์ดกินเขาไปจ้ากำลังจะไปกินครับผมเราจะไปกินเนาะพี่น้องเนาะ
ที่พนักงานเขาเป็นคนเด้อ
นี่
ออกมาหลังนี้ที่แม่น้ำน้อยกันดีเด้อนะครับมือนี้ที่นั่งเดินทางมาไกลเนาะ
<laughs> จะเกติม พี่น้องหลายหลายพี่น้องเต็มหน้าห้างเลยย่างกับอะไรแม่
ทีมงานที่บ้านแม่จักหน่อยครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมครับ
วัดพระพุทธบาทนาหงส์ตำบลพระบาทนาสิงห์
เป็นอยู่ถึงนะครับสะดวกอาบน้ำรอได้รับพี่ขอยังยุ่งอยู่ในสั่น
ฮะ
แจ็คล่ะ
สายเสือเป็นต้องถูกอาบ
นี่
ไม่ใช่อ้วนผมไม่รับถวายติพนามือนี่พนา
น้ำรอได้เลยครับ จึงเป็นปี
อย่าว่า
จะได้มาเช้าไปรับมืออย่างกัน
นี้ครับพี่น้องครับ
อย่าว่าเสื้อไผ่เด้ออย่าว่ามีเสื้อไผ่เด้อพ่อหมนี่เด้อ
จากเป็น 500 ml มาให้พี่น้องได้ดื่มกันนะครับปกติราคา
อย่าว่าเสื้อไผ่ล่ำถวายเด้อ
เห็นบอก
ตามท้องตลาด
เดี๋ยว
บอกไปแล้วมาประท่านลูกต่อมาประท่านยกมือใส่
125 บาทต่อ1 ขวดครับมือนี้ครับที่มาเป็นที่เรียบร้อย
จะไปอยู่นะคะไว้เจอกันค่ะไว้เจอกันนะคะผม
สองขวดใหญ่ๆครับโปรโมชั่นดีๆเพียงแค่
แม่ เบิ้งคณะเดียวคือเสียงวิหกอาจา
120 บาทครับสองขวดใหญ่ๆ
รย์นี่
เบิ่งคนนี้อ้วนนี่ล่ะ
เพียงแค่
เบิ้งพยาวัฒน์
120 บาท อีกหนึ่งมุดกิจกรรมพี่น้องที่ได้กอดอกล้อลองนะครับพี่น้องครับ
สิได้ไปแสดงที่โซปอเราว่าจะเห็นว่าจาก พระจากมาจ้างมาแสดงที่ 800,000เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
อยู่ เป็นของสีนะครับเกษตรผลครับจากวังปรุงสุข
เดี๋ยวรออัปเดตติดตามอีกทีหนึ่งนะครับผม
ภายใต้น้ำพี่น้องป้าครับเป็นแจวพบเป็นสหกรณ์ไทยนะครับพี่น้อง
รอ confirm ผ่านเพจหลักหมอลำเสียงหกนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
หนึ่งกระปุกใหญ่ๆเพียงแค่ 100 บาทครับ
อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมรถบ้านก็อยู่นี่พี่น้องรถหัวหน้าเฮ้าพี่น้อง
พี่น้องไปอุดหนุนเด้อเป็น เจ้าบอกของแบรนด์ของวัดหลวงพ่อสปอร์ตนะครับพี่น้องพี่น้อง
นี่ หานพระเฮ้า โอ้ยอยากไปนาห้านอีกแล้วพี่น้อง
เก็บไทยล่มไทยล่มหน้า
อยากไปนาห้านบอกก็บอกซะพี่น้องว่าอยากหนี้จากนาห้านเลยครับผมเพราะว่า
นะครับที่น้องพี่น้องเป็นบรรยากาศของน้องเดินทางมาไกลพี่น้องตั้งใจ
เดี๋ยวพาพี่น้องไป
บ้านเฮานะครับ
ทางคุณดีกว่า
สามารถติดถุงติดแพ็คไปได้จะมีทีมงานออกไปหาแฟนๆนะครับน้องเต้าโอ้เดี๋ยวมาหาน้องเต้าที่ไปหาพี่น้องงานหาที่บ้านพี่น้องกับขออภัย
แต่ว่าขึ้นทางนู้นดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพา ขึ้นทางนี้ดีกว่า ที่หนึ่งในใจเสียงหกเลิศเลิศสับสับขอบพระคุณมากๆคร
นะครับจับใหม่จับมืออุดหนุนไปพ่อัที่หลังน้องจูกับพี่ย่างออกไปหาพี่น้องใส่ชุดแดงผมได้เบอร์หนึ่งใส่ชุดโมตั้งเก่าจะเกลือดอกแม่เนาะ
บผมเจอกันเด้อมาเจอกันครับผมมื้อนี้ สอดแจงครับสอดแจงสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีน้องสาวด้วยนะครับผม
ที่หลังย่างระมัดระวังเด้อเห็นตัวสูงอยู่สิลมคุกพี่น้องบ้านเฮา
ทำไมไม่เห็นหนุ่มแม็กซิระเลยอยู่ที่อลังการโชว์นะครับผม
งานอย่างมันตัวทัวบักหลานะครับกับพี่ลา
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับผมเบิ้งหน้าห้านด้านหน้าไปที่เฮ้า
น้องยูเรียก็สิออกไปหาพี่ออกไปหาน้องไปบริการพี่บริการน้องอีพ่ออีแม่บ้านเฮาอยากได้
ซาเต็มอาญาพี่น้อง ไว้วันที่1 วันแห่งความรักนะคะ 1 กุมภาพันธ์สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะผมสวัสดีเดือนแห่งความรักนะพี่น้องเด้อ
นะครับก็สามารถโบกไม้โบกมือเอื่นเอาลูกเอาหลานนะครับตอนนี้ กำลังออกไปหาแฟนๆด้านหน้าเวทีทีมงานคณะกรรมการนะครับ
มื้อนี้ครับผมลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรครับ
เขามาประสานงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เดินทางมามอบความรักมอบความมวลความซื่น ความสนุกสนานให้พี่น้องรัตนวาปี
ฉลากการกุศลนะครับวัดพระบาทนาหงส์เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์
พี่น้องหนองคายคืนนี้มาเจอกันเด้อพี่น้องเด้ อ
นะครับผม
มาเจอกันนะครับทุกคน
ครอบรอยพระพุทธบาทนาหงส์ของเฮ้าพี่น้องครับไปซื้อเอาฉลากเพราะว่าเมื่อนี้นะครับในช่วงหลังจากจบพิธีเปิดทำการแสดงทีมงานคณะกรรมการเพิ่นก็จะได้จับฉลากนะครับจับฉลากการกุศลรางวัลที่1นะครับรถจักรยานยนต์นะครับ1 คันรางวัลที่2 จักรยานไฟฟ้า
นี่ ดู ไฟขึ้นแล้วพี่น้องหมอลำเสียงวิหกนะคะผมมาห่อจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้
จำนวน 3 รางวัลผมเรียกพี่น้องครับหลายบักคักเด้อ รางวัลที่3 ตู้เย็น 6.9 ที 5 รางวัล
อ มาเจอกันนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมขอบพระคุณพี่น้องหนองคาย
นะครับแล้วก็มีรางวัลย่อย อีก
พี่น้องรัตนวาปีครับผมที่
รถจักรยาน20 รางวัลครับรถ
เดินทาง มารอชม
แล้วก็มีพัดลมอีก 30 รางวัลพี่น้องรางวัลเล็กนะครับเพื่อตัดสินจับข้างห้น้า
รอให้กำลังใจลูกๆหมอลำเสียงวิหกนพศกรนะครับเด อพี่น้องเบิ้งเต็มอาญาเดี๋ยวพี่น้อง
รางวัลที่4ที่ 5จับข้างห แต่ว่ารางวัลใหญ่จากข้างบนนะครับ
คนเยอะมากเลย
เป็นรางวัลที่ใหญ่แห้งพี่น้องครับก็ไปซื้อเอาเด้อไปซื้อฉลากน้ำกันแล้วก็เก็บหางบัตรนะครับพี่น้องครับเก็บหางบัตรไว้
เอาพี่น้องครับผมบัตรที่นี่ครับผมถึงเวลาแล้วเด้อครับผมบาวเบิร์ดขออนุญาตลงไหลก่อนครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังจากจบพิธีเปิดทำการแสดง ท่านงานคณะกรรมการเพื่อจะขึ้นสู่
จะได้ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับผมเตรียมทำการแสดงด้านบนเวทีนะครับผม
บนเวทีนะครับเพื่อดีที่จับฉลากการกุศลนี้นะครับที่ว่าพี่น้องได้ห่วงบุญได้ห่วงกุศล
ปังๆค่ะลูกเบิร์ดขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับผม เจอกันนะครับผมเอาพี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกแรงใจที่มอบให้นะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ
แล้วก็ได้ร่วมรับรางวัลพร้อม นะครับพี่น้องครับเอาฝากมาแน่ก็แล้วกันครับหมอลำเสียงหกนกพงศกรหมอลำอลังการโชว์ยังมีคิวงานเดี๋ยวพี่น้องได้ติดต่อสอบถามเขามาเด้อ
จากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงครับผมที่สนับสนุนซื้อบัตรจองตั๋ว เข้าไปรอลูกในกลุ่มปิดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับไลฟ์นี้
นะครับติดต่อสอบถามคิวงานกันเข้ามาอยากมาเยี่ยมอยากมายามอยากมาหาพี่น้อง
บ่าวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ทางรัตนวาปีอีกนะครับอยากมาหาพี่น้องทางหนองัคายพี่น้องมีบุญหน่อยบุญใหญ่ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้
บ
0969698955 ครับ 096